บ่ายวันที่แดดร้อนระอุกลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อเบลนักเรียนชั้นมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเดินทางมาที่สถานีตำรวจเพียงเพื่อจะมารับรถมอเตอร์ไซค์ของเธอคืนเธอไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังโต๊ะทำงานนั้นมีตำรวจนอกรีดร่างยักษ์ย้ายชื่อดาบยอดรออยู่เงิน10,000 บาทคำขู่และการตบหน้าฉาดใหญ่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับทำให้ตำรวจทั้งโรงพักต้องเงียบกริบ บ่ายวันนั้นอากาศร้อนอบอ้าวจากภายนอกอาคารสถานีตำรวจเสียงการจราจรดังอื้ออึงผสมปนเปไปกับเสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ขายที่ขายของอยู่ริมฟุตบาทท่ามกลางบรรยากาศนั้นนักเรียนสาวชั้นม.ปลายในชุดเครื่องแบบนักเรียนรัฐบาลเดินช้าๆผ่านประตูหน้าเข้ามา เธอชื่อเบลอายุ 18 ปีใบหน้าของเธอดูสงบแต่ในแววตานั้นฉายชัดถึงความระแวดระวังและความมั่นใจอันแรงกล้าในมือของเธอกำแฟ้มสีน้ำเงินแน่นภายในบรรจุใบสั่งและหลักฐานการชำระค่าปรับที่เธอเพิ่งจัดการเสร็จสิ้นที่ธนาคาร อากาศภายในสถานีตำรวจรู้สึกอับทึบพัดลมเพดานเก่าๆหมุนเอื่อยๆพัดพากลิ่นผสมของกระดาษกาแฟและฝุ่นคลุ้งไปทั่วเบลหยุดครู่หนึ่งที่หน้าโต๊ะสิบเวรประชาสัมพันธ์เธอสูดหายใจสั้นๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ชัดเจนขอโทษนะคะคุณตำรวจหนูมารับรถมอเตอร์ไซค์ที่โดนยึดไปเมื่อวานค่ะ เจ้าหน้าที่ที่โต๊ะดูยุ่งอยู่กับการเขียนสมุดบันทึกเล่มใหญ่เขาหันมามองแวบหนึ่งด้วยสีหน้าไร้อารมณ์แววตาของเขาว่างเปล่าราวกับเบื่อหน่ายที่จะต้องรับมือกับประชาชนที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทุกวัน โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงเจ้าหน้าที่คนนั้นตอบสั้นๆขึ้นไปชั้นสองไปหาดาบยอดเลย น้ำเสียงของเขาฟังดูเกียจคร้านและโดยไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมเขาก็ก้มหน้าลงไปสนใจกระดาษตรงหน้าต่อ เบลจ้องมองเจ้าหน้าที่คนนั้นอยู่ครู่หนึ่งหวังว่า จะได้รับความอัธยาศัยไมตรีหรือคำอธิบายเพิ่มอีกสักนิดแต่ก็ไม่มีเธอทำได้เพียงพยักหน้าเบาๆแล้วหันหลังเดินไปยังบันไดทางฝั่งซ้ายของห้องฝีเท้าของเธอกระทบพื้นปูนเย็นเฉียบเสียงดังเบาๆแต่มั่นคง ตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองบรรยากาศเงียบสงัดยิ่งขึ้นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบติดๆดับๆสีทาผนังเริ่มลอกล่อนในบางจุดเบลกระชับแฟ้มในมือแน่นขึ้นเธอไม่รู้ว่าดาบยอดคือใครและขั้นตอนการเอารถคืนจะเป็นอย่างไรสิ่งเดียวที่เธอรู้คือเธอจ่ายค่าปรับตามกฎระเบียบครบถ้วนแล้วและมาอย่างถูกต้อง แต่โดยไม่รู้ตัวก้าวที่เดินขึ้นชั้นสองนั้นไม่ใช่แค่การมารับรถแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่หนักหนากว่าเรื่องใบสั่งธรรมดามากนัก บันไดสู่ชั้นสองแคบและเงียบเชียบทุกย่างก้าวของเบลสร้างเสียงสะท้อนเล็กๆก้องไปตามผนังที่สีเหลืองซีด และหลุดร่อนอากาศชั้นบนร้อนกว่าเดิมทำให้เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับเธอหยุดพักที่ชานพักบันไดเงยหน้ามองขึ้นไปพร้อมกับปรับลมหายใจให้เป็นจังหวะแฟ้มสีน้ำเงินยังคงถูกกำแน่น ราวกับมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวเดียวในสถานการณ์ที่แปลกปลอมนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่คนอื่นอยู่รอบๆมีเพียงเสียงพัดลมเก่าๆที่ปลายทางเดินส่งเสียงครางเบาๆทุกอย่างดูเงียบเกินไปสำหรับสถานีตำรวจเธอเดินต่อด้วยความระมัดระวังแต่มั่นคงทุกขั้นบันไดเหมือนนำพาเธอไปสู่สิ่งที่เธอยังไม่เข้าใจเธอไม่ระแคะระคายเลยสักนิดว่าหลังประตูบานหนึ่งข้างบนนั้นมีใครบางคนกำลังรอเธออยู่ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือ แต่เพื่อฉวยโอกาสจากสถานะประชาชนตาดำๆของเธอ เบลมองตรงไปข้างหน้าพยายามนึกถึงคำสั่งเสียของพ่อก่อนออกจากบ้าน ถ้าจ่ายตามกฎหมายแล้วอย่าไปยอมให้ใครมาไถเงินเพิ่มประโยคนั้นดังก้องในหัวและทำให้ฝีเท้าของเธอมั่นใจยิ่งขึ้น ทันทีที่ถึงชั้นสองบรรยากาศก็อึดอัดขึ้นทางเดินยาวมีประตูห้องทำงานเปิดแง้มอยู่หลายบานจากห้องหนึ่งมีเสียงผู้ชายหัวเราะดังลั่นพร้อมกลิ่นบุหรี่ฉุนกึกเบลเดินเข้าไปใกล้ช้าๆมองดูป้ายหน้าห้องที่เขียนว่า งานเปรียบเทียบปรับและของกลาง นั่นคือที่ที่เธอต้องไปเอารถ เธอเคาะประตูเบาๆพยายามรักษามารยาทขออนุญาตค่ะหนูมารับรถสกูปปี้ไอที่โดนยึดเมื่อวานค่ะเธอพูดจากด้านนอกไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเสียงเลื่อนเก้าอี้จากด้านในไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงห้าวๆก็ตอบกลับมาว่าเข้ามาเลยเบลกลืนน้ำลายแล้วค่อยๆผลักประตูเข้าไป เธอไม่รู้เลยว่าก้าวเล็กๆที่เพิ่งย่างเข้าสู่ห้องนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่เธอไม่เคยจินตนาการมาก่อน ทันทีที่เบลเปิดประตูอากาศภายในห้องก็ปะทะใบหน้าควันบุหรี่หนาทึบลอยฟุ้งจนทำให้การมองเห็นพร่ามัวเล็กน้อยห้องนั้นแคบมีโต๊ะใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลางเก้าอี้เหล็กสนิมเขรอะและกองแฟ้มวางระเกะระกะอยู่ที่มุมห้อง ตำรวจสามนายนั่งเอกเขนกอยู่ที่มุมห้องสองคนกำลังสูบบุหรี่พลางหัวเราะคิกคักราวกับไม่มีงานการสำคัญอะไรต้องทำที่เก้าอี้ตัวกลางชายร่างใหญ่ไหล่กว้างและแขนเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อนั่งเอนหลังอย่างสบายอารมณ์เครื่องแบบของเขายับยุยี่กระดุมเม็ดบนถูกปลดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่ดุดันเขาคือดาบยอด จากสายตาที่มองมาชัดเจนว่าเขารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจที่สุดในห้องนี้ สายตาของเขาจับจ้องเบลที่เดินเข้ามาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว อ้าวน้องคนที่จะมารับรถสกูปปี้สีขาวใช่ไหมเสียงเขาทุ้มต่ำและเย็นชาเป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความหยิ่งโส ใช่ค่ะคุณตำรวจนี่เอกสารกับใบเสร็จค่าปรับค่ะเบลตอบอย่างสุภาพพร้อมยื่นแฟ้มสีน้ำเงินให้เธอพยายามทำตัวให้ดูสงบแม้บรรยากาศจะน่าอึดอัดดาบยอดมองแฟ้มนั้นผ่านๆแล้วส่งคืนโดยไม่เปิดดู ถ้าอยากเอารถออกเร็วๆมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนักเขาพูดหน้าตาเฉยพร้อมรอยยิ้มมุมปากที่ไม่เป็นมิตรเบลชะงักไปครู่หนึ่งพยายามทวนสิ่งที่ได้ยิน ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรเหรอคะ เธอถามอย่างระมัดระวังดาบยอดขยี้บุหรี่ ลงในที่เขียนจ้องมองใบหน้าเบลตรงๆใช่ค่าเพิ่มเติม ถ้าอยากให้เรื่องจบไวจ่ายมา10,000 บาท ถ้าไม่จ่ายก็รอไปเถอะจนกว่ารถจะฝุ่นจับอยู่หลังโรงพักนั่นแหละ คำพูดของเขาเรียบง่ายแต่สายตาจ้องเขม็งราวกับกำลังทดสอบปฏิกิริยาของเด็กสาวตรงหน้าเบลเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล บรรยากาศในห้องทำให้เธออึดอัดแต่เธอพยายามรักษาความสุภาพ และความเด็ดขาด ไว้เธอจ้องตาดาบยอดกลับพยายามควบคุมสติเธอหารู้ไม่ว่าจากจุดนี้สถานการณ์จะเปลี่ยนจากเรื่องเอกสารราชการไปสู่ความขัดแย้งที่อันตรายกว่ามาก เบลมองดาบยอดด้วยความสงสัยน้ำเสียงเธอเรียบแต่แสดงความไม่เข้าใจชัดเจนค่าเพิ่มเติมอะไรคะคุณตำรวจ เธอถามย้ำเธออยากมั่นใจว่าไม่ได้หูฝาดแต่ดาบยอดตอบสวนทันควันอย่างไร้อารมณ์ 10,000 บาทเบลเบิกตากว้างทันที 10,000 แต่หนูจ่ายค่าปรับตามกฎหมายไปแล้วนะคะเธอแย้งพยายามคงความสุภาพแม้เสียงจะเริ่มสูงขึ้นด้วยความตกใจ ดาบยอดเพียงแค่เลิกคิ้วแล้วเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ด้วยท่าทีผ่อนคลายท่าทางของเขาแสดงออกชัดเจนว่า เขาคือผู้กุมชะตาอันนั้นค่าปรับหลวงเขาพูดอย่างเกียจคร้านแต่อีก10,000เนี่ยค่าดำเนินการภายในถ้าไม่จ่ายรถก็จอดเน่าอยู่ข้างหลังนั่นแหละ มือของเขาหมุนปากกาเล่นเคาะลงบนโต๊ะเบาๆราวกับจะเตือนว่าอำนาจการตัดสินใจทั้งหมด อยู่ที่เขาเบลขมวดคิ้วด้วยความสับสนปนโกรธ หมายความว่าหนูต้องจ่ายเงินอีกถึงจะเอารถออกได้เหรอคะ เธอถามเสียงเบาแต่หนักแน่นดาบยอดสยยิ้มฉลาดนี่เราก็หมายความตามนั้นแหละ อยากจบเร็วก็จ่ายถ้าไม่จ่ายก็รอไปเดือนหน้าค่อยมาเอาก็ยังไม่สายมั้ง คำพูดนั้นถูกส่งออกมาด้วยน้ำเสียงท้าทายทำให้ตำรวจสองคนที่มุมห้องกลั้นหัวเราะบรรยากาศกดดันยิ่งขึ้นเบลกำแฟ้มแน่นขึ้นพยายามระงับอารมณ์เธอรู้ว่าเธออยู่ในที่ที่ไม่ใช่ถิ่นของเธอที่จะมาต่อล้อต่อเถียง แต่คำพูดของดาบยอดมันล้ำเส้นเกินไป หนูทำตามขั้นตอนราชการทุกอย่างแล้วเขาไม่มีระเบียบข้อไหนให้จ่ายเพิ่มแบบนี้นะคะเธอพูดเสียงต่ำแต่มั่นคงดาบยอดหุบยิ้มทันทีสายตาเปลี่ยนเป็นดุดันเขาโน้มตัวมาข้างหน้าพร้อมเคาะโต๊ะอย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลยที่นี่กฎทุกอย่างข้าเป็นคนตั้งเขาพูดเสียงเบาแต่คุกคาม เบลเริ่มตระหนักว่าบทสนทนานี้ไม่ใช่เรื่องงานเอกสารแล้วแต่มันคือการประลองอำนาจ เบลสูดหายใจลึกพยายามคุมน้ำเสียงไม่ให้สั่นไหวเธอรู้ว่าคนตรงหน้ามีอำนาจ ในสถานที่แห่งนี้ด้วยน้ำเสียงสงบแต่มั่นคงเธอกล่าวขอโทษค่ะแต่หนูต้องการทำตามระเบียบที่ถูกต้องไม่ใช่จ่ายใต้โต๊ะ ประโยคนั้นฟังดูสุภาพแต่ความเด็ดขาดนั้นชัดเจนเธอไม่ได้ท้าทายแต่ก็ไม่ได้แสดงความกลัวบรรยากาศในห้องตึงเครียดขึ้นทันทีตำรวจสองคนที่มุมห้องหยุดหัวเราะและหันมามองหน้ากันตระหนักว่าเด็กสาวตรงหน้าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่ชาวบ้านคนอื่นไม่เคยกล้าขัดขืนดาบยอดค่อยๆวางปากกาลงบนโต๊ะแล้วจ้องเบลเขม็งตารีลง สันกรามขบแน่นคิดจะมาสอนข้าเรื่องกฎระเบียบเหรือฮัก เสียงเขาทุ้มต่ำและหนักหน่วงเหมือนคนกำลังข่มความโกรธเขาโน้มตัวมาข้างหน้าพยายามกดดันจิตใจเด็กสาวด้วยสายตามึงถึงเบลไม่ถอยสีหน้ายังคงสงบแม้หัวใจจะเต้นรัวเพราะเธอรู้ว่าถ้าเธอแสดงความอ่อนแอแม้เพียงนิดเดียวคนอย่างดาบยอดจะฉวยโอกาสทันที ด้วยน้ำเสียงที่ยังคงเบาแต่เปี่ยมด้วยความมั่นใจเบลตอบกลับหนูแค่ไม่อยากจ่ายในสิ่งที่หนูไม่ต้องจ่ายค่าคำพูดนั้นทำให้ดาบยอดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มเหยียดเป็นรอยยิ้มที่ไม่น่าดูเลยยังเป็นแค่เด็กนักเรียน แต่กล้าพูดเรื่องสิทธิ์เหรอ เก่งดีนี่เขาพูดพลางเคาะนิ้วลงบนโต๊ะแล้วยืดตัวขึ้นเสียงเขาดังขึ้น รู้ไหมว่าที่นี่ข้าเป็นคนตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดเบลสบตาเขาตรงๆไม่หลบสายตาถ้าถูกหนูเคารพข้า แต่ถ้าผิดหนูก็ต้องบอกว่าผิด ห้องนั้นเงียบกริบตำรวจสองนายก้มหน้าแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นดาบยอดจ้องเธออยู่นานก่อนจะถอนหายใจแรงๆบนใบหน้าเขาแสดงออกชัดเจนว่าความอดทนเริ่มหมดลงเบลยังไม่รู้ตัวว่าคำพูดที่เด็ดเดี่ยวของเธอเพิ่งจะจุดไฟโทสะในใจของตำรวจกังฉินที่คุ้นชินกับการออกคำสั่งโดยไม่มีใครกล้าหือ โดยไม่มีสัญญาณเตือนฝ่ามือใหญ่ของดาบยอดฟาดเข้าที่ใบหน้าเบลอย่างรวดเร็วเพียเสียงตบหน้าดังสนั่นทำลายความเงียบในห้อง หน้าของเบลสะบัดไปด้านข้างผมเผ้ายุ่งเหยิงเล็กน้อยแก้มเริ่มแดงก่ำทันทีตำรวจสองคนที่มุมห้องหยุดชะงักจ้องมองโดยไม่กล้าพูดอะไรห้องตกอยู่ในความเงียบงันมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินเบาๆท่ามกลางอากาศอับทึบและกลิ่นบุหรี่ที่ยังลอยฟุ้งดับยอดลุกพรวดจากเก้าอี้หน้าแดงด้วยความโกรธ สายตาจ้องเขม็งไปที่เบลราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเป็นแค่เด็ก กล้าดียังไงมาปากดีกับตำรวจ เขาตะคอกกลั่นพร้อมชี้หน้าเด็กสาวลมหายใจเขาหนักหน่วงเหมือนคนสติหลุดเขาชินกับคนที่ยอมสยบไม่ใช่นักเรียนที่กล้าปฏิเสธคำสั่งเบลยืนนิ่งอยู่กับที่มือยกขึ้นกุมแก้มที่ยังแสบชาโดยอัตโนมัติตัวเธอสั่นแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวเธอกัดริมฝีปากล่างแน่นข่มอารมณ์ที่เกือบจะระเบิดออกมา ดวงตาของเธอยังคงจ้องตรงไปที่ดาบยอดโดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวเสียงเธอเล็ดลอดออกมาเบาๆแต่หนักแน่น หนูแค่ต้องการความยุติธรรมค่ะ คำพูดนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดดาบยอดก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวระยะห่างเหลือเพียงครึ่งเมตรความยุติธรรมเหรอเขาพูดเสียงเยาะที่นี่คนที่กำหนดความยุติธรรมคือข้าไม่ใช่เอ็ง ตำรวจสองคนเริ่มกระสับกระส่ายแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาห้ามเบลสูดหายใจลึกจ้องมองชายตรงหน้าด้วยสายตาเย็นชาในความคิดของเธอบางสิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นเธอจะไม่ยอมอยู่เฉยๆหากความรุนแรงนี้ยังดำเนินต่อไปตำรวจคนอื่นๆที่มุมห้องได้แต่ก้มหน้าแกล้งทำเป็นยุ่งกับเอกสารไม่มีใครกล้าหันมองหรือพูดอะไร พวกเขารู้ดีว่าดาบยอดไม่ใช่คนที่จะไปต่อล้อต่อเถียงด้วยได้ใครที่เข้าไปยุ่งมักจบลงด้วยการโดนด่าหรือถูกย้าย บรรยากาศในห้องตึงเครียดถึงขีดสุดควันบุหรี่ ลอยอ้อยอิงและเสียงลมหายใจหนักๆของดาบยอดดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบดาบยอดก้าวเข้ามาประชิดเบลร่างกายใหญ่โตของเขาทำให้ระยะห่างระหว่างกันน่าอึดอัด เขาโน้มหน้าลงมาห่างจากหน้าเด็กสาวเพียงไม่กี่คืบเสียงเขาทุ้มต่ำแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ถ้าไม่ยอมจ่ายวันนี้ก็อย่าหวังจะได้กลับบ้าน ประโยคนั้นไม่ใช่แค่คำขู่แต่เป็นการใช้อำนาจที่เขาคุ้นเคยเพื่อกดหัวคนอื่นสายตาเขาจ้องเขม็งราวกับเพลิดเพลินกับความกลัวของเหยื่อตรงหน้าเบลยืนตัวตรงแม้ร่างกายจะยังสั่นเล็กน้อยจากการถูกตบเธอรู้ว่าตัวเองอาจตกอยู่ในอันตรายแต่เธอปฏิเสธที่จะแสดงความหวาดกลัวหนูไม่กลัวหรอกค่ะ เธอพูดเบาๆเสียงสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงคำพูดนั้น ทำให้ตำรวจสองคนด้านหลังดาบยอดมองหน้ากันไม่อยากเชื่อว่าเด็กสาววัยนี้จะยังกล้าพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบขนาดนี้ดาบยอดหัวเราะสั้นๆเสียงทุ้มและหยาบกระด้าง ไม่กลัวงั้นเหรอปากเก่งดีนี่เขาพูดพลางตบโต๊ะเสียงดังปังจนแฟ้มสะเทือนคิดว่าโรงพักเป็นสนามเด็กเล่นหรือไง ถ้าข้าบอกว่าไม่ได้กลับก็ไม่มีใครหน้าไหนกล้าพาเอ็งออกไปหรอกเขากดสายตาลงต่ำแต่เบลยังยืนปักหลักไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวแววตาของเธอเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่สายตาของนักเรียนที่หวาดกลัว แต่เป็นของคนที่เริ่มตระหนักว่าเธอจะไม่ยอมนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรม ดาบยอดง้างมือขึ้นอีกครั้งคราวนี้ด้วยความโกรธที่มากกว่าเดิมการเคลื่อนไหวรวดเร็วและรุนแรงหวังจะปิดปากการต่อต้านของเบลด้วยการตบเพียงครั้งเดียวแต่ก่อนที่มือจะสัมผัสหน้าเด็กสาวเบลเคลื่อนไหวเร็วกว่าด้วยสัญชาตญาณที่ผ่านการฝึกฝนเธอคว้าข้อมือของดาบยอดและหยุดมันไว้อย่างมั่นคงเสียงกระทบเบาๆดังขึ้นเมื่อมือเธอหยุดแรงมหาศาลนั้นกลางอากาศ ทันใดนั้นห้องก็ตกอยู่ในความเงียบงันทุกคนยืนแข็งทื่อตำรวจสองคนที่มุมห้องเบิกตากว้างไม่อยากเชื่อสิ่งที่เพิ่งเห็นดาบยอดดูตกใจเขาจ้องเบลต้าถลนด้วยความโกรธระคนไม่เชื่อสายตา กล้าสู้ข้าเหรอเสียงเขาคำรามด้วยความโกรธจัดเส้นเลือดที่คอปูดโปนกรามขบแน่นเขาพยายามกระชากมือกลับแต่เบลไม่ปล่อยแรงบีบของเธอแน่นหนาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและมั่นคงไม่ใช่แรงบีบของเด็กนักเรียนธรรมดาเบลจ้องตาเขาเขม็งเสียงเธอเด็ดขาดและราบเรียบ หนูไม่ได้สู้หนูแค่ป้องกันตัวประโยคนั้น ทำให้อากาศในห้องเหมือนหยุดไหลเวียนทุกคนรู้ดีว่าสถานการณ์นี้เลยจุดปกติไปไกลแล้วไม่ใช่เรื่องใบสั่งอีกต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือการปะทะกันระหว่างความกล้าหาญกับการใช้อำนาจในทางมิชอบ ในเสี้ยววินาทีเบลบิดตัวเล็กน้อยปล่อยมือจากการจับกุมแล้วปล่อยหมัดขวาตรงเข้าที่กรามของดาบยอดพลากเสียงกระแทกดังสนั่นจนแฟ้มบนโต๊ะสั่นสะเทือนร่างยักย้ายของดาบยอดเซถอยหลังไปสองก้าวชนเก้าอี้ด้านหลัง ปากเขาอ้าค้างดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากเชื่อว่าเพิ่งถูกเด็กม.ปลายต่อยตำรวจคนอื่นลุกพรวดจากเก้าอี้หน้าซีดเผือดทำอะไรไม่ถูกเบลยังคงยืนอยู่ที่เดิมลมหายใจสม่ำเสมอสายตาไม่วอกแวกตอนนี้สถานะของผู้ล่าและเหยื่อได้สลับกันอย่างสิ้นเชิง ดาบยอดคลุ้มคลั่งความอับอายและความโกรธผสมปนเปกันเขาตะโกนลั่นพุ่งเข้าใส่เบลกำหมัดใหญ่หมายจะเอาคืนที่โดนต่อยแต่เบลอยู่ในท่าเตรียมพร้อมแล้วเธอย่อตัวลงเล็กน้อยสายตาจับจ้องการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ทันทีที่ดาบยอดเหวี่ยงหมัดใส่ หน้าเบลหลบฉากออกข้างอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวของเธอคล่องแคล่วฝึกฝนมาดีและแม่นยำราวนักกีฬาบนสังเวียนดาบยอดพยายามโจมตีอีกแต่เบลสวนกลับแยบขวาฮุกซ้ายและอัปเปอร์คัตอย่างรวดเร็วชุดหมัดเหล่านั้นกระแทกเข้าใบหน้าและลำตัวของดาบยอดอย่างจังเสียงหมัดกระทบเนื้อดังสนั่นตามด้วยเสียงร้องหนักๆของชายร่างยักษ์ย้ายที่เริ่มเสียหลัก ร่างมหึมาของดาบยอดเซทลาไปข้างหลังชนเข้ากับโต๊ะไม้กลางห้องโครมโต๊ะเลื่อนเสียงดังกองแฟ้มกระจายเกลื่อนพื้นกาแฟร้อนหกและเธอเอกสารสำคัญปลิวว่อนบรรยากาศกลายเป็นความโกลาหลตำรวจสองคนในมุมห้องยืนตื่นตระหนก คนหนึ่งเกือบทำแก้วหลุดมือดาบยอด เขาตะโกนลั่นแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้พวกเขารู้ว่าสถานการณ์เกินควบคุมแล้ว ขณะที่เบลยังคงยืนตัวตรงลมหายใจมั่นคงการ์ดยังคงยกขึ้นป้องกันตัวสายตาไม่แสดงความกลัวมีเพียงสมาธิและการควบคุมตนเองอย่างสมบูรณ์ดาบยอดพยายามจะลุกแต่เขาอ่อนเขาจ้องเบลด้วยตาแดงก่ำและหอบหายใจ ตำรวจหนุ่มคนหนึ่งกระซิบด้วยใบหน้าซีดเผือดคุณพระช่วยน้องเขาเป็นนักมวยหรือเปล่าเนี่ย เสียงกระซิบนั้นดังพอที่จะได้ยินทั้งห้องเบลเพียงแค่ปลายตามองแวบหนึ่งแล้วกลับมาจ้องดาบยอดที่กำลังโอนเอนในใจเธอไม่อยากจะชกต่อแต่เธอก็รู้ว่าในห้องนี้ถ้าเธอหยุดเร็วเกินไปความปลอดภัยของเธออาจตกอยู่ในความเสี่ยง ตอนนี้ดาบยอดลงไปกองกับพื้นร่างใหญ่นอนหมดสภาพเลือดสดๆไหลจากริมฝีปากหยดลงบนพื้นกระเบื้องสีเทาลมหายใจเขาติดขัดพยายามลืมตาแต่ภาพตรงหน้าพร่ามัวเสื้อเครื่องแบบหลุดลุ่ยเก้าอี้ข้างหลังล้มทับกองแฟ้มที่กระจัดกระจายไปทั่ว ไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้ห้องเต็มไปด้วยเสียงต่อสู้แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเงียบกริบไม่มีใครขยับตำรวจทุกคนในห้องได้แต่ยืนตะลึงไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเบลยังคงยืนตระหง่านกลางห้องไหล่กระเพื่อมช้าๆตามแรงหายใจแต่จังหวะการหายใจยังคงสม่ำเสมอ เหมือนนักกีฬาที่เพิ่งจบยกสุดท้ายบนเวทีผมเผ้ายุ่งเหยิงเล็กน้อยมีรอยแดงที่แก้ม จากการถูกตบแต่แววตายังคงคมกริบ และสงบนิ่งเธอก้มมองดาบยอดที่นอนอยู่แทบเท้า ด้วยน้ำเสียงต่ำแต่ก้องกังวานไปทั่วห้องเธอกล่าวหนูเป็นนักกีฬามวยสากลทีมชาติข้าหนูไม่ชอบความรุนแรงถ้าไม่ถูกบีบบังคับประโยคนั้นดังก้องในห้องที่จู่ๆก็ดูกว้างและว่างเปล่าตำรวจสองคนที่มุมห้องมองหน้ากันทำตัวไม่ถูก คนหนึ่งกลืนน้ำลายดังเอือกอีกคนก้มหน้าหลบสายตาเบลไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้หรือพูดอะไรเบลค่อยๆลดมือลงคลายท่าตั้งการ์ดเธอหมุนไหล่ปรับลมหายใจแล้วก้าวถอยหลังครึ่งก้าวเสียงฝีเท้าดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบทุกสายตายังจับจ้องที่เธอเด็กสาวในชุดนักเรียนที่เพิ่งล้มตำรวจร่างยักษ์ย้ายด้วยมือเปล่า ไม่มีใครกล้าส่งเสียงเพราะทุกคนรู้ว่าถ้าพูดอะไรออกไป ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวดับยอดเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับความกล้าหาญของนักเรียนหญิงหลายนาทีผ่านไปแต่ไม่มีใครในห้องกล้าปริปาก เสียงพัดลมเพดานที่หมุนเอียดอาร์ตดังชัดเจนที่สุดท่ามกลางความเงียบอันน่าอึดอัดดาบยอดยังคงนอนอยู่บนพื้นพยายามหายใจพลางข่มความเจ็บปวด ขณะเดียวกันเบลยืนนิ่งมองตรงไปข้างหน้าเพื่อประคองสติอารมณ์ ตำรวจสองคนที่มุมห้องก้มหน้าต่ำราวกับภาวนาไม่ให้เด็กสาวหันมามองสถานการณ์มันผิดที่ผิดทางไปหมดนักเรียนม.ปลายเพิ่งจัดการตำรวจและทุกคนในห้องรู้ว่าพวกเขาเพิ่งเป็นพยานในสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสถานที่ราชการ ในที่สุดตำรวจหนุ่มนายหนึ่งก็รวบรวมความกล้าพูดขึ้นมาเสียงเขาเบาและลังเล น้องเบลเดี๋ยวพี่ช่วยจัดการเรื่องรถให้ไหม เขาพูดพยายามทำเสียงให้ดูเป็นมิตรแต่ชัดเจนว่าประหม่าเขาจ้องมองเด็กสาวอย่างระมัดระวังกลัวว่าคำพูดจะทำให้สถานการณ์แย่ลง เพื่อนอีกคนสะกิดเขาเป็นสัญญาณให้เงียบแต่คำพูดหลุดออกไปแล้วเบลหันมามองแวบหนึ่งสายตาเธอเย็นชาแต่ไม่ได้โกรธเกรี้ยวน้ำเสียงเธอยังคงสงบและเด็ดขาดขอบคุณค่ะแต่หนูไม่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เธอพูดพลางก้มเก็บแฟ้มสีน้ำเงินจากพื้น เธอปัดฝุ่นออกจากปกเบาๆแล้วเสริมว่าหนูแค่ต้องการความยุติธรรม คำพูดนั้นทำให้ห้องกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งไม่มีใครกล้าสบตาเธอแม้แต่ตำรวจหนุ่มที่พูดเมื่อกี้ก็ก้มหน้างุดรู้สึกละอายใจ โดยไม่พูดอะไรอีกเบลเดินไปที่ประตูเสียงรองเท้านักเรียนกระทบพื้นที่มีแต่กระดาษและคราบกาแฟดังชัดเจนทุกย่างก้าวเหมือนการย้ำเตือนถึงความอับอายที่ลอยคว้างอยู่ในอากาศเมื่อถึงหน้าประตูเธอหยุดชั่วครู่หันกลับมามองห้องนั้นอีกครั้ง ดาบยอดที่นอนกองโต๊ะที่เละเทะและตำรวจที่ไม่กล้าเงยหน้าเธอไม่พูดอะไรอีกเบลเปิดประตูและเดินออกจากห้องไปนำพาความสงบ และความกล้าหาญที่ไม่มีใครในห้องนั้นมีติดตัวออกไปด้วย ทิ้งให้ห้องนั้นจมอยู่ในความเงียบเต็มไปด้วยความอับอายและความกลัวที่ไม่อาจปิดบัง ไม่กี่นาทีหลังจากเบลออกจากห้องบรรยากาศ ในสถานีตำรวจก็โกลาหลตำรวจนายหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งไปรายงานด้วยใบหน้าซีดเผือดข่าวลือที่ว่านักเรียนหญิงล้มตำรวจแพร่สะพัดไปถึงชั้นล่างอย่างรวดเร็วในเวลาไม่นานรายงานก็ไปถึงหูผู้กำกับสถานี ท่านรีบเดินออกจากห้องทำงานด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและฝีเท้าเร่งรีบ เรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องมาที่ห้องผมเดี๋ยวนี้คำสั่งดังลั่นทำให้ทุกคนในทางเดินรีบขยับตัวเมื่อทุกคนมารวมกันผู้กำกับยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานด้วยใบหน้าจริงจัง เอาภาพกล้องวงจรปิดมาดูเดี๋ยวนี้ ท่านสั่งเสียงเข้มตำรวจนายหนึ่งรีบวิ่งไปเอาไฟล์จากห้องควบคุมไม่กี่นาทีต่อมาคลิปเหตุการณ์ก็ปรากฏบนจอทุกคนในห้องเงียบกริบเมื่อเห็นภาพชัดเจนว่าดาบยอดเป็นฝ่ายตบหน้าเบลก่อนและพยายามทำร้ายซ้ำก่อนที่เด็กสาวจะป้องกันตัว ผู้กำกับจ้องหน้าจออยู่นานกรามขบแน่นก่อนถอนหายใจยาวไม่นานเบลก็ถูกเรียกตัวมาให้ปากคำอย่างเป็นทางการเธอเดินเข้ามาด้วยท่าทีสงบยังคงสวมชุดนักเรียนที่ยับยุยี่เล็กน้อยนั่งลงต่อหน้าพนักงานสอบสวนน้ำเสียงเธอมั่นคงแม้สถานการณ์จะกดดัน หนูถูกทำร้ายก่อนค่ะหนูแค่ป้องกันตัวเธอพูดอย่างไม่ลังเลประโยคสั้นๆแต่ทุกคำชัดเจนและน่าเชื่อถือไม่มีน้ำเสียงฟูมฟายหรือข้ออ้างที่ปั้นแต่งเธอแค่พูดความจริงผู้กำกับจ้องเธอครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเบาๆหนูทำใจให้สบายนะทุกอย่างจะถูกตรวจสอบท่านพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลงแต่ยังคงหนักแน่น ท่านหันไปสั่งลูกน้องเก็บหลักฐานให้หมดผมไม่อยากให้มีการปกปิดเรื่องนี้ ตำรวจทุกคนรับคำสั่งขณะที่เบลนั่งนิ่งมองตรงไปข้างหน้าเธอรู้ว่าการต่อสู้ยังไม่จบแต่ครั้งนี้ไม่ใช่บนสังเวียนมวยแต่เป็นในกระบวนการยุติธรรมที่ความถูกต้องควรจะศักดิ์สิทธิ์ ใช้เวลาไม่นานเรื่องราวก็หลุดรอดออกไปนอกกำแพงโรงพักตำรวจหนุ่มคนหนึ่งที่ทนพฤติกรรมของดาบยอดไม่ได้แอบก๊อปปี้คลิปวงจรปิดแล้วปล่อยให้สื่อท้องถิ่นภายในไม่กี่ชั่วโมงคลิปความยาว1 นาทีก็ว่อนเน็ต ในคลิปเห็นชัดว่าดาบยอดตบเบลก่อนแล้วพยายามจะทำร้ายซ้ำแต่เด็กสาวปัดป้องและสวนกลับด้วยหมัดชุดรวดเร็วภาพใบหน้าดาบยอดที่นอนกองกับพื้นกลายเป็นหลักฐานชั้นดีของความกล้าที่ย้อนเข้าตัว #ความยุติธรรมเพื่อเบล Justice for Bella พุ่งขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีคอมเมนต์เป็นพันหลั่งไหลเข้ามาส่วนใหญ่ชื่นชมความกล้าของเบลสุดยอดเด็กม.ปลายสู้ตำรวจโกงชาวเน็ตคนหนึ่งเขียน ถ้าทุกคนกล้าแบบเบล ประเทศนี้คงไม่โดนกดขี่อีกแล้วอีกคนเสริม สื่อหลักเริ่มเล่นข่าวนี้เรียกร้องคำชี้แจงจากสำนักงานตำรวจแรงกดดันจากสังคมพุ่งสูงและสถานีตำรวจที่เกิดเหตุก็กลายเป็นเป้าสายตาอีกด้านหนึ่งดาบยอดถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนวินัยในสภาพสะบักสะบอมหน้าบวมปากแตกเครื่องแบบหลุดลุ่ยเขาก้มหน้าหลบกล้องนักข่าวที่เริ่มมาออหน้าโรงพัก เจ้าหน้าที่สองนายคุมตัวเขาเข้าห้องสอบสวนโดยไม่พูดอะไร ขณะเดียวกันนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ดูคลิปซ้ำๆเพื่อให้แน่ใจว่าหลักฐานตรงกับคำให้การของเบลประชาชนกดดันผ่านโลกออนไลน์ขอให้ไม่มีการช่วยเหลือพวกเดียวกันชื่อของเบลถูกพูดถึงในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเด็ดขาดท่ามกลางความไม่เท่าเทียม หลายคนไม่อยากเชื่อว่านักเรียนม.ปลายจะยืนหยัดสู้กับตำรวจที่แข็งแรงและมีอำนาจมากกว่าได้แต่ตอนนี้ความจริงถูกเปิดเผยหมดแล้วไม่มีที่ว่างให้ดาบยอดซ่อนตัวหลังเครื่องแบบได้อีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นลานหน้าสถานีตำรวจเต็มไปด้วยนักข่าวจากทุกสำนักกล้องไมโครโฟนและไฟสปอตไลท์เรียงรายหน้าโพเดียมในที่สุดตำรวจก็จัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเพื่อตอบโต้คดีที่กลายเป็นวาระแห่งชาติ ท่ามกลางฝูงชนผู้กำกับสถานีปรากฏตัวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม และท่าทางมั่นคงท่านยืนหน้าตราโล่ตำรวจและจ้องมองกล้องโดยตรงบรรยากาศตึงเครียดประชาชนรอคำตอบที่ชัดเจนต่อเหตุการณ์น่าอับอายที่มียอดวิวนับล้านชั่วข้ามคืนด้วยเสียงอันดังผู้กำกับเริ่มแถลง เราขอโทษประชาชนต่อการกระทำอันไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ของเราดาบตำรวจยอดท่านกล่าวอย่างตรงไปตรงมา เราขอยืนยันว่าคดีนี้จะถูกจัดการอย่างมืออาชีพและโปร่งใสไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายในองค์กรนี้ คำแถลงไร้รอยยิ้มแสดงถึงความจริงจังขององค์กรในการตอบสนองต่อแรงกดดันด้านหลังท่าน นายตำรวจระดับสูงหลายนายก้มหน้าตระหนักดีว่าชื่อเสียงองค์กรแขวนอยู่บนเส้นด้าย ผู้กำกับกล่าวต่อน้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อยแต่ยังเป็นทางการเราขอชื่นชมความกล้าหาญของนางสาวเบลที่ป้องกันตัวจากการใช้ความรุนแรงท่านกล่าวความกล้าหาญนั้นคือรูปแบบของความเด็ดขาดที่ควรเป็นเยี่ยงอย่างแก่ทุกคนเมื่อเผชิญกับความไม่ถูกต้อง คำแถลงนั้นทำให้ห้องแถลงข่าวเงียบไปชั่วอึดใจก่อนที่เสียงชัตเตอร์และแสงแฟลช จะรัวกระหน่ำไม่นานหลังจากนั้นข่าวคำชี้แจงของตำรวจก็แพร่กระจายไปทั่วทีวีเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียพาดหัวข่าวผุดขึ้น ตำรวจขอโทษสัญญาโปร่งใสคดีน้องเบลและผู้กำกับรับลูกน้องผิดจริงเบลได้ใจประชาชนปฏิกิริยาสังคมเปลี่ยนไปความโกรธเริ่มลดลงแทนที่ด้วยความเคารพในความกล้าของเบลและท่าทีที่ชัดเจนของตำรวจเป็นครั้งแรกที่ประชาชนรู้สึกว่าเสียงของพวกเขาถูกได้ยินและความยุติธรรมดูจะมีทิศทางที่ชัดเจน ผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการออกมาในไม่กี่วันต่อมารายงานจากทีมสืบสวนภายในเปิดเผยว่าดาบยอดไม่ได้มีความผิดแค่ทำร้ายร่างกายแต่ยังมีหลักฐานว่า เขาทำการรีดไถประชาชนในลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้งเหยื่อรายก่อนๆถึงกับเดินทางมาให้การเองหลังจากคลิปของเบลเป็นกระแส ความจริงข้อนี้ทำให้ปิดบังอะไรไม่ได้อีกแล้ว ผู้กำกับเซ็นคำสั่งทันทีให้ดาบยอดออกจากราชการไว้ก่อนถูกคุมขังในห้องขังของสถานี และรอการสอบสวนวินัยร้ายแรงและคดีอาญาสื่อกลับมาครึกโครมอีกครั้งภาพดาบยอดถูกคุมตัวโดยตำรวจเจเรใส่กุญแจมือว่อนไปทั่วทุกช่องข่าวประชาชนมองว่าการตัดสินใจนี้เด็ดขาดและยุติธรรม ในอีกด้านหนึ่งเบลถูกเรียกตัวกลับมาที่สถานีตำรวจครั้งนี้เพื่อมาให้ปากคำเพิ่มเติม และเซ็นรับรองบันทึกประจำวันเธอมาด้วยท่าทีสงบยังคงสวมชุดนักเรียน โดยมีคุณครูมาเป็นเพื่อนห้องที่เธอเคยถูกตบหน้าตอนนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปเงียบสงบกว่าเดิม เป็นระเบียบกว่าเดิม และคราวนี้ทุกสายตามองเธอด้วยความเคารพ ไม่ใช่ดูถูก เมื่อถูกขอให้กล่าวทิ้งท้ายเบลจ้องตาพนักงานสอบสวนเสียงเธอชัดเจนและมั่นคงไร้อารมณ์ฟูมฟายหนูไม่ได้อยากฉีกหน้าใครค่ะคุณตำรวจหนูแค่อยากให้คนรู้ว่าความถูกต้องต้องไม่พ่ายแพ้คำพูดเรียบง่ายแต่ทำให้ห้องเงียบกริบอีกครั้งตำรวจบางนายได้แต่ก้มหน้ายอมรับในความจริงที่เด็กสาวพูด หลังจากเซ็นชื่อเบลลุกขึ้นและไหว้ลาอย่างสุภาพไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงโห่ร้องแต่สายตาของทุกคนที่มองตามเธอเดินออกจากห้องเต็มไปด้วยความนับถือเธอไม่ใช่แค่นักเรียนที่สู้กับตำรวจแต่เป็นสัญลักษณ์ว่าความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ยังยืนหยัดได้ท่ามกลางระบบที่มักจะกดขี่คนที่อ่อนแอกว่า หลายวันต่อมาบรรยากาศที่โรงเรียนของเบลเปลี่ยนไปทันทีที่เธอเดินผ่านประตูโรงเรียนความจอใจยามเช้าเงียบลงชั่วขณะก่อนจะระเบิดเป็นเสียงปรบมือเกรียวกราวจากเพื่อนร่วมชั้นบางคนวิ่งเข้ามาหาบางคนยิ้มและมองด้วยความชื่นชม ทุกคนรู้เรื่องราวไวรัลนั้นแล้วเรื่องของนักเรียนธรรมดาที่ยืนหยัดสู้ความอยุติธรรมและทำให้ตำรวจเลวต้องคุกเข่า ต่อหน้าความจริงเบลก้มหน้าเล็กน้อยรู้สึกเขินอายกับความสนใจแต่ใบหน้าเธอฉายแววสงบสุขที่แตกต่างไปเธอผ่านเรื่องราวที่หนักหนากว่าข้อสอบมาแล้วครูแนะแนวเดินเข้ามาตบไหล่เธอเบาๆเสียงครูเบาแต่เปี่ยมความหมาย หนูกล้าหาญมากเบลครูภูมิใจในตัวหนูนักครูพูดพลางจ้องตาด้วยความเคารพจากใจจริงครูท่านอื่น ที่ยืนอยู่ไกลๆก็พยักหน้าเห็นด้วยเหมือนเป็นการยอมรับโดยไม่ต้องพูดเบลยิ้มบางๆตาแดงเล็กน้อยไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะโล่งใจเธอรู้สึกว่าการต่อสู้ของเธอไม่สูญเปล่า ขอบคุณค่ะครูเธอตอบเบาๆหนูแค่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นรู้ว่าการเงียบไม่ใช่ทางเลือกคำพูดนั้น ทำให้ครูแนะแนวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้านักเรียนหญิงรอบๆมองหน้ากันชัดเจนว่าพวกเธอได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่ได้ยิน ในสายตาพวกเธอเบลไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมโรงเรียนแต่เป็นตัวอย่างที่มีชีวิตว่าความกล้าหาญไม่ได้จำกัดไว้วัยผู้ใหญ่และการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเสมอไปแต่คือการปกป้องศักดิ์ศรี และความถูกต้องวันนั้นเบลเดินเข้าห้องเรียนด้วยฝีเท้าที่เบาสบายเสียงเชียร์เบาๆจากหลังห้องตามมาด้วยเสียงหัวเราะอบอุ่นที่ละลายบรรยากาศแม้ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปแต่เบลก็ยังเป็นคนเดิม เรียบง่ายสงบแต่ตอนนี้พกพาเกียรติที่เธอกู้คืนมาด้วยตัวเองข้างนอกนั่นโลกอาจยังวุ่นวายกับคดีของเธอ แต่ในโรงเรียนนี้ทุกอย่างชัดเจนความกล้าหาญของเบลได้สอนให้ทุกคนรู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่ายุติธรรมและกล้าหาญอย่างแท้จริง ยามเย็นท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบตึกสูงในเมืองสาดแสงสีส้มมายังลานหน้าสถานีตำรวจที่ตอนนี้เงียบสงบกว่าวันก่อนๆที่นั่นรถข่าวจอดเรียงรายนักข่าวจากหลายช่องมารอตั้งแต่บ่ายเพื่อขอโอกาสคุยกับเด็กสาวที่เรื่องราวของเธอสั่นสะเทือนสังคม น้องเบลทันทีที่เธอเดินออกจากประตูหน้ากล้องทุกตัวหันมาจับภาพเธอแม้จะถูกรายล้อมด้วยผู้คนแต่เธอยังเดินอย่างสงบสีหน้าไร้ความลังเลนักข่าวคนหนึ่งยื่นไมค์เข้ามาถามรัวเร็ว น้องเบลมีอะไรอยากฝากถึงทุกคนหลังจากเหตุการณ์นี้ไหมครับ เสียงถามดังชัดเจนกล้องหลายตัวซูมเข้ามาบันทึกทุกวินาทีเบลหยุดเดินจ้องมองเลนส์กล้องตรงหน้าอากาศยามเย็นเริ่มเย็นลงแต่สายตาเธอโฟกัสแสดงความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอน ด้วยน้ำเสียงสงบแต่หนักแน่นเบลตอบหนูขอฝากแค่เรื่องเดียวค่ะเธอเว้นจังหวะให้ทุกคนตั้งใจฟังทุกคำที่จะพูดแล้วเธอก็พูดต่ออย่าเลือกเหยื่อผิดคน ประโยคนั้นสั้นแต่ดังพอที่จะทะลุเสียงจอแจบข้างนักข่าวบางคนเงียบกริบก่อนที่เสียงชัตเตอร์จะรัวขึ้น พร้อมกันบันทึกคำพูดที่จะกลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ ในไม่ช้าพูดจบเบลก้มหัวเล็กน้อยแล้ว เดินผ่าฝูงชนออกไปข้างหลังเธอสถานีตำรวจดูเงียบเหงาตัดกับแสงไฟกล้องที่ยังจับภาพแผ่นหลังของเธอ เธอไม่ดูเหมือนนักเรียนธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความยุติธรรม ที่ไม่อาจถูกกดขี่ด้วยอำนาจใต้แสงสุดท้ายของวันที่กำลังจางหายเบลเดินไกลออกไปทิ้งประโยคสุดท้าย ให้ก้องอยู่ในหัวของทุกคนที่ได้ยินอย่าเลือกเหยื่อผิดคน